ยามาฮ่าแกรนด์ฟิลาโนไฮบริด Connected ขับสบายออกง่ายที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ ไม่ต้องดาวน์แถมเงิน 10,000 บาท รับเต็มๆไม่มีหัก โปรช่วยผ่อนไม่ต้องค้ำ พิเศษสุด 1-30 พฤศจิกายนนี้ รับฟรีน้ำมันเต็มถัง หมวกกันน็อก2ใบเสื้อแจ็คเก็ต2ตัว อุปกรณ์ทำความสะอาดรถและอื่นๆอีกมากมาย ออกรถกับตัวแทนจำหน่ายยามาฮ่าโดยตรงที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขา ศูนย์บริการยอดเยี่ยมชนะเลิศระดับประเทศ รับประกันครบถ้วน 5 ปี หรือ 50,000 กิโลเมตร จัดกับทางร้านหรือไฟแนนซ์ก็ได้ สะดวกสบาย 16 สาขาทั่วเพชรบูรณ์ สนใจสอบถามเพิ่มเติม 056-701-777 ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายชนกมากพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนายวีรวัฒน์วัฒนวงศ์พฤกษ์นายอำเภอศรีเทพนายถนอมโพธิกุลนายกสมาคมชาวไร่อ้อยเพชรบูรณ์นางชยากุลพองโอภาสเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันจัดกิจกรรม Kick Off ปล่อยขบวนรถตัดอ้อยรณรงค์โครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรอย่างยั่งยืนเพื่อแก้ปัญหาการเผาอ้อยในรัศมี 5 กิโลเมตรรอบอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเมืองมรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งใหม่ลำดับที่ 7 ของประเทศไทยรวมถึงครอบคลุมเส้นทางการสัญจรของนักท่องเที่ยวก่อนการเปิดหีบอ้อยฤดูการผลิต 2566/2567 ซึ่งจัดขึ้นบริเวณลานวัดโคกสแกลาดหมู่ที่ 4 ตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์โดยจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นหนึ่งในจังหวัดที่ประสบปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตรซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนและเกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจของประเทศจึงเป็นจังหวัดเป้าหมายในการดำเนินการโครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรโดยมีกลุ่มเป้าหมายคือเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยโรงงานทั้งแปลงอ้อยในสัญญาและนอกสัญญารัศมี 5 กิโลเมตรรอบอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพพื้นที่ปลูกกว่า 12,000 ไร่เศษต้องห้ามเผาอ้อยก่อนตัดส่งโรงงานเพื่อส่งเสริมให้พื้นที่โดยรอบเมืองมรดกโลกมีอากาศที่สะอาดไม่กระทบการท่องเที่ยวและการเป็นเจ้าบ้านที่ดีนอกจากนี้ทางสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเพชรบูรณ์ยังได้ร่วมนำเครื่องปั๊มขึ้นรูปมาถ่ายทอดองค์ความรู้และพัฒนาทักษะให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยโดยการนำวัสดุเหลือใช้ตามชุมชนเช่นกาบหมากใบตองใบสักรวมถึงใบอ้อยมาปั๊มขึ้นรูปเป็นภาชนะเพื่อนำไปใช้งานตามลักษณะที่เหมาะสม แทนการเผาทำลายเช่นที่ผ่านมาด้านนายชนกมากพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เปิดเผยว่าสิ่งที่เราทำนั้นจะทำให้เป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองเกษตรไปพร้อมๆกันคือเราทุกคนต้องช่วยกันเราจะเห็นได้ว่าในช่วงปลายปีเดือนธันวาคมมกราคมกุมภาพันธ์จะถือเป็นช่วงไฮซีซั่นของเพชรบูรณ์จะมีอากาศเย็นและหนาวซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาเพชรบูรณ์โดยเฉพาะเมืองศรีเทพได้รับการขึ้นเป็นเมืองมรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งใหม่ลำดับที่ 7 ของประเทศไทยซึ่งผู้คนก็จะหลั่งไหลเข้ามาเราจะเห็นได้ว่าต้องมีการเตรียมการให้พร้อมเพราะช่วงนั้นจะเป็นช่วงคาบเกี่ยวกันพอดีระหว่างการท่องเที่ยวกับการเกษตร
สิ่งที่เราจะทำให้เป็นเมืองท่องเที่ยวด้วย เป็นเมืองเกษตรด้วยเนี่ย เราทุกคนจะต้องช่วยกัน ช่วยกันยังไงครับ เราจะเห็นว่าในช่วงเดือนธันวาคมมกราคมกุมภา ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ high season ของจังหวัดเพชรบูรณ์ ในช่วงที่มีอากาศเย็นและหนาวเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างหลั่งไหลมาเที่ยวเพชรบูรณ์นะครับ โดยเฉพาะเมืองศรีเทพเราเนี่ยได้รับการขึ้นเป็นเมืองมรดก ทางวัฒนธรรมเมืองโบราณศรีเทพเนี่ย คนก็ยิ่งหลั่งไหลเข้ามานะครับเราเห็นได้ว่า คนมาเนี่ยเรารับไม่ทันเลย เราเตรียมไม่ทันเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องช่วยกันในเรื่องของการเกษตรอ้อยแล้วนะครับธันวามกราไปถึงกุมภาอาจจะมีนาด้วยเนาะ ก็เป็นช่วงที่มันคาบเกี่ยวกันพอดีเลยครับว่า ท่องเที่ยวด้วยเกษตรด้วย ต้องอยู่ด้วยกัน